พิธีสืบชะตาคือพิธีอะไร และมีความสำคัญอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเจอกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็คือขออนุญาตเอ่ยนามท่าน พันเอกอดุล อินทปัญญา อดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบก ซึ่งก็อยู่ในรุ่นครูบาอาจารย์ ท่านก็ปรารภกับผมว่าน้อง พี่อยากได้ หรืออยากฟังเรื่องเกี่ยวกับพิธีสืบชะตาของคนล้านนาหรือว่าคนเมืองนะครับ ช่วยนำข้อมูลและก็คลิปเรื่องนี้ให้สักหนึ่งคลิปเถอะ ผมก็รับปากว่าครับอาจารย์ ผมจะหาข้อมูลมาพูดคุยกับแฟนรายการท่านที่ติดตามรับชมในช่องรุ่งสารดีนะครับ จนแล้วจนรอดหลายคลิปผ่านไปครับ ก็ยังไม่ได้ทำ จนกระทั่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาที่สันกำแพงเช่นเคย วันนี้เมื่อ2คลิปที่ผ่านมานำท่านผู้ชมไปที่อุทยานพุทธธรรมสิกขากรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ วันนี้มาพบกันที่สันกำแพง เนื่องจากว่าผมกลับเข้ามาพักในช่วงของปีใหม่พอดีนะครับ ท่านผู้ชม มีโอกาสได้มาทางภาคเหนือกันบ้างไหมครับ หรือว่ามีโอกาสได้ไปร่วมพิธีสำคัญสำคัญของพี่น้องคนเมืองคนล้านนาบ้างหรือเปล่าครับ เช่นพิธีสืบชะตา ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดเคยมาร่วมพิธีก็มาแชร์ข้อมูลกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลซึ่งกันและกัน วันนี้ผมก็จะหยิบประเด็นในเรื่องของพิธีสืบชะตามาพูดคุยกับท่านผู้ชมครับ พิธีสืบชะตาของคนล้านนาหรือว่าสังคมล้านนาของคนเมือง ทั้งในภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่พะเยาแพร่น่านนะครับ เป็นภาคเหนือโดยมากจะมีพิธีสืบชะตานะครับ คราวนี้พิธีสืบชะตาเป็นพิธีกรรมที่เก่าแก่มาก อยู่คู่กับสังคมล้านนามาอย่างยาวนาน เป็นพิธีกรรมผสมผสานระหว่างพิธีพราหมณ์ฮินดูและก็ศาสนาพุทธเข้าด้วยกันนะครับ และก็ได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังมีพิธีอยู่นะครับ คราวนี้พิธีสืบชะตาคืออะไร พิธีสืบชะตาก็คือ ให้คำจำกัดความ สั้นๆก็คือว่าเป็นพิธีต่ออายุ ให้ยืนยาวต่อไป งอกงามต่อไป หรือเจริญต่อไป คือคำว่าสืบชะตานะครับท่านผู้ชมครับ สืบคือสืบต่อต่อไปนะครับ คราวนี้สืบชะตามันมีกี่ประเภท สืบชะตาเมื่อแบ่งโดยประเภทก็จะมีอยู่3ประเภทหลักครับท่านผู้ชม สืบชะตาคน สืบชะตาสัตว์ ประเภทคนและสัตว์นี้หมายถึงทำให้ อายุยืนยาวขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ สัตว์เนี่ยมีพิธีสืบชะตาด้วยหรือมีครับท่านผู้ชมบางพื้นที่เนี่ย จัดพิธีสืบชะตาควายนะครับเพื่อให้ควายนั้นเจริญงอกงามเติบโตไร้โรคไร้ภัยประมาณนั้นนะครับ และก็ถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องกับคนจะทำในเนื่องในโอกาสใดบ้างยกตัวอย่างเช่นพิธีขึ้นบ้านใหม่ ได้รับยศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนหน้าที่การงานนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อให้เจ้าของก็คือผู้ที่ได้รับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนั้นมีอายุยืนยาวเจริญงอกงามไพบูลย์ต่อไปก็จะจัดให้มีพิธีสืบชะตานะครับ 2. พิธีสืบชะตาหอบ้าน ถ้าว่าท่านผู้ชมมีโอกาสมาที่สังคมล้านนานะครับเขาจะมีหอเสื้อบ้านนะครับซึ่งจะอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะครับอย่างเช่นบริเวณตำบลแม่ปูคาซึ่งเป็นตำบลที่ผมอยู่เนี่ย หอบ้านก็จะอยู่บริเวณ ด้านหน้าวัดปูคาเหนือ ซึ่งพิธีทำบุญ บ้านหอบ้าน ก็จะทำอยู่ในช่วงของเดือนเมษาถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็นวันที่ 16 เมษายนนะครับจะจัดพิธีใหญ่โตมากบริเวณด้านหน้าวัดปูคาเหนือนะครับเป็นการสืบชะตาให้กับศรัทธาสาธุชนคนในพิธีทั้งหลายที่เดินทางมาทั่วสารทิศเลยทีเดียว 3 ก็คือพิธีสืบชะตาเมือง ที่เชียงใหม่จะมีประเพณีหนึ่งครับท่านผู้ชมก็คือพิธี สืบชะตาเมืองก็จะอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาก็จะทำแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ หลักๆก็คือบริเวณคูเมืองนี่แหละครับท่านผู้ชมในเมืองเชียงใหม่ เรียกว่าเป็นพิธีสืบชะตาเมือง 10 สืบชะตาเมืองคืออะไรก็เพื่อให้ประชาชนคนในเมืองนี่แหละครับได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเป็นสิริมงคลกับผู้ร่วมพิธีรวมทั้ง ชาวเมืองเชียงใหม่นะครับจะเป็นประเพณีนะครับ พิธีสืบชะตากับพิธีสะเดาะเคราะห์คล้ายคลึงกันครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเป็นภาคกลางเราจะคุ้นเคยกับคำว่าพิธีสะเดาะเคราะห์ใช่ไหม พิธีสะเดาะเคราะห์นั้นเป็นพิธีปัดเป่ารังควานสิ่งชั่วร้าย ให้ออกไปนะครับส่วนพิธีสืบชะตานั้น หมายถึงการสืบอายุ ให้ยืนยาวต่อไป นะครับ จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าคล้ายคลึงกันนะครับท่านผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งในปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาเชียงใหม่หรือภาคเหนือในช่วงเวลานี้ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติ ไม่ใช่การแพร่ระบาดของโรคอย่างปัจจุบันนะครับท่านผู้ชม ท่านจะเห็นว่าบริเวณหน้าวัดต่างๆ โดยเฉพาะที่เป็นวัดใหญ่ๆ เช่นวัดพระสิงห์เป็นต้น ก็จะติดป้ายบริเวณหน้าวัดบอกว่าเชิญร่วมพิธีสืบชะตาหลวง นะครับ พิธีสืบชะตาหลวง คืออะไร พิธีสืบชะตาหลวงก็หมายถึงว่ามีผู้ร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้แต่ละวัดแต่ละแห่งแต่ละแห่งก็จะจัดให้มีพิธีสืบชะตาหลวง ซึ่งคำว่าหลวงในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยหรือว่าในสังคมล้านนานะแปลว่าใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ เช่นไปไหน ไปกาดหลวง <laughs> ท่านเคยได้ยินนะครับ ไปกาดหลวงก็หมายถึงไปบริเวณที่เป็นตลาดใหญ่ประจำเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับคำว่าสืบชะตาหลวงก็หมายถึงพิธีที่ใหญ่โตและก็มีศรัทธาสาธุชนมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากนะครับ อาจารย์มณีพยอมยงซึ่งท่านเป็นปราชญ์ล้านนาได้ให้ ความหมายและก็วัตถุประสงค์ของพิธีสืบชะตาเอาไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม อาจารย์บอกว่าสืบชะตาเป็นการสืบต่ออายุ สัตว์บ้านและเมืองให้ยืนยาวออกไป เห็นไหมครับ และการทำบุญพิธีสืบชะตาเนี่ย ถ้าเป็นพิธีสืบชะตาคนสืบชะตาสัตว์นะครับท่านผู้ชมครับไม่จำกัดเวลาครับทำเวลาไหนก็ได้เช่นในโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นบ้านใหม่ หรือหายจากเจ็บป่วยหายจากไข้ ก็ทำพิธีสืบชะตาเป็นการต่ออายุให้กับเจ้าภาพ แต่ถ้าหากเป็นสัตว์ล่ะ เป็นสัตว์ก็เช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยสัตว์หายไปครับท่านผู้ชมครับหายังไงก็หาไม่เจอวันดีคืนดีได้สัตว์กลับมาครับก็จัดพิธีสืบชะตารับขวัญ จัดพิธีสืบชะตาให้สัตว์เพื่อให้สัตว์นั้นอยู่ดีมีสุขมีอายุยืนยาวต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วัตถุประสงค์ท่านอาจารย์มณีท่านได้บอกไว้มีอยู่3ข้อด้วยกันครับข้อที่1ท่านอาจารย์บอกว่าเป็นการฉลองอายุครบรอบ ฉลองตำแหน่งเป็นต้น คนล้านนานิยมทำบุญสืบชะตา วันครบรอบ60ปี70ปี90ปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านผู้ชมสามารถจัดได้ทุกเมื่อหรือไม่จัดพิธีสืบชะตาอายุก็จัดพิธีเนื่องในเทศกาลปีใหม่เนี่ย บางคนบอกไม่ได้ไปร่วมพิธีที่วัด แต่ว่าจะจัดพิธีต่างหากภายในครอบครัว ที่บ้านของเราก็นิมนต์พระมาทำพิธีสืบชะตาที่บ้านอย่างนี้ก็ได้นะครับ ข้อ2ครับเป็นการคุ้มครองป้องกันชีวิตให้ยืนยาว นั่นก็หมายความว่าการสืบชะตามีจุดประสงค์หลักอยู่ประการหนึ่งคือต่ออายุของเจ้าภาพผู้ร่วมพิธีให้ยืนยาวต่อไป ส่วนจะยืนยาวไปเท่าไหร่นี้ก็แล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่งนะครับท่านผู้ชมครับถ้ายึดหลักตามศาสนาท่านก็จะบอกว่าเพราะบุญธรรมกรรมแต่งทุกแห่งหน เกิดเป็นคนชั่วดีมีให้เห็น สุขและทุกข์ร้อยอย่างต่างต่างเป็นมิได้เว้นบุญกรรมนำบันดาลเพราะฉะนั้นเราจะอายุยืนยาวอย่างไรถ้ายึดหลักทางศาสนาพุทธเราก็คือเพราะบุญธรรมกรรมแต่งนะครับท่านผู้ชมครับ ข้อ3ครับเพื่อให้ชะตาดีมีความสุขความเจริญ ในโอกาสทำบุญแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเราก็อยากให้สิ่งที่เป็นมงคลเกิดกับเราเกิดกับครอบครัวเราครอบครัวเราก็จะได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนี่คือวัตถุประสงค์หลักของการจัดพิธีสืบชะตานะครับที่นำมาฝากกับท่านผู้ชม สำหรับลำดับพิธีและบท สวดมนต์หรือบทเจริญพระพุทธมนต์ผมจะได้ลงไว้ท้ายคลิปนะครับว่าลำดับขั้นตอนของพิธี สืบชะตานั้นมีอะไรบ้าง อีกประการหนึ่งครับ ผมไม่สามารถที่จะนำเครื่องประกอบพิธี มาให้ท่านผู้ชมได้ชมทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างได้นะครับ เนื่องจากว่าพิธีกรรมสืบชะตานั้นเป็นพิธีที่ละเอียดอ่อนมากครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะการจัดเครื่องประกอบพิธีเนี่ย การประกอบพิธีของคนเมืองนะครับท่านผู้ชมพิธีอย่างหนึ่งก็จะมีเครื่องประกอบพิธีอย่างหนึ่ง พิธีอีกพิธีหนึ่งก็จะมีเครื่องอีกอย่างหนึ่งจะแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะพิธีสืบชะตานั้นเป็นพิธีที่สลับซับซ้อนมากครับ ก็มีคนพยายามบอกว่าอาจารย์ ไปเรียนรู้เรื่องการจัดประกอบพิธีสืบชะตาสิ หมายถึงการจัดเครื่องประกอบพิธีนะครับท่านผู้ชมใช้อะไรบ้างอะไรบ้างผมก็ <laughs> พอไปอ่านดูแล้วท่านผู้ชมครับไม่ไหว เยอะมากแล้วก็ทำไม่เป็นว่างั้นนะครับท่านผู้ชมก็เลยบอกว่าโอ้ขออนุญาตครับไม่ไหวครับ เครื่องประกอบพิธีนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาลงไว้ท้ายคลิปท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างไรชมที่ท้ายคลิปนะครับลำดับพิธี บทเจริญพระพุทธมนต์และเครื่องประกอบพิธีสืบชะตาครับที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้นะครับก็หวังใจว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจตามนี้นะครับผมตามที่อธิบายมาพิธีสืบชะตาคือพิธีต่ออายุให้กับเจ้าภาพเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำรายการช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ